สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่นะครับ วันนี้จะ มีลูกค้านะครับเอาเครื่องตัดหญ้า เค เอ็กซ์ สามห้านะครับ ตัวแท้มือสองนะครับ จากจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละครับลูกค้า เอามาให้ถึง ตัวนะครับพอดีผมไม่อยู่ร้านนะครับฝาก เด็กที่ร้านไว้นะครับแล้วแจ้งบอกคือตัวนี้นะครับลูกค้าได้เอาไปซ่อมมานะครับเล่าอาการคร่าวๆคือเอาไปซ่อมมานะครับจากร้านใกล้บ้านนะครับแกบอกว่าเปลี่ยนลูกสูบแหวนนะครับเปลี่ยนลูกสูบแหวนให้นะครับ แล้วยกเครื่องให้ไม่ใช่เปลี่ยนลูกสูบแหวนนะแล้ว ใช้ได้ประมาณสัก สองสาม ครั้งนะฮะ ประมาณ สองสาม ครั้ง สี่ ครั้งประมาณเนี้ยจากที่คุยกับลูกน้องคร่าวๆนะครับว่าแกเปลี่ยนมานะฮะสังเกตดูนะฮะ แหวน เปลี่ยนเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะครับลองดูอาการ นะ ให้ลองตัดสินดูนะฮะเราไม่ขอพาดพิงร้านอื่นแล้วกันนะครับ แต่ทางเรารับจบให้นะครับ ผมย้ำผมเตือนทุกครั้งเลยนะครับลูกค้าที่ไม่ว่าจะเครื่องสองจังหวะหรือสี่จังหวะนะครับ ถ้าลูกค้าเปลี่ยนเฉพาะลูกสูบแหวน ไม่มีทางหายนะครับอาการควันนะครับถ้าไม่แก้เรื่องผนังลูกสูบนะครับ เพราะมันเป็นเส้นแบบนี้นะครับ อาจจะดูไม่ชัดนะฮะ เนี่ยจะเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนไปยังไงไม่มีทางหายนะครับ จะเป็นควันแล้วก็เสียงดังเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามาถึงเรานะครับเรารับจบให้นะครับทางเราจะตีปลอกสูบนะครับ จะปีตีปลอกสูบและเปลี่ยนลูกสูบแหวนให้นะครับ นะ และพร้อมรับประกันว่าไม่มีควันไม่มีเสียงนะฮะ อ่าลองลองดูเสื้อที่เราตีปลอกสูบมา เนี่ยผมเคยให้ดูหลายครั้งละนะฮะ จะแบบนี้นะครับตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะที่ส่งมาทำนะครับตีปลอกสูบทางเราจะแบบนี้นะครับจะเชื่อมกันปลอกหลุดทุกครั้งเลยนะครับแล้วจะใส่ไซส์ standard อย่างเดียวนะครับจะไม่เพิ่มไซส์นะฮะเพราะเสื้อสูบเดิมของมันเนี่ยมันบางมากนะครับมีลูกค้าถามมาหลายคนหลายรายนะครับให้ ใส่ up size เป็นสี่สิบมิลนะครับ หนึ่งมิลความโตกว่ากันไปหนึ่งมิลก็ไม่ได้นะครับเพราะมันบางมากนะครับ ถ้าเราอัดเข้าไปปุ๊บเสื้อแตกเลยนะครับ เนี่ยเราจะเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนให้แบบนี้นะครับพร้อมจบนะครับ เสื้อแท้นะครับ คุณลุงประยงนะครับลุงยงนะครับ เชียงใหม่เดี๋ยวทางเรารับจบให้นะครับเดี๋ยว ค่อยมาฟังเสียง คลิป ต่อไปนะครับ อี พี หน้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวแท้ที่ลูกค้าส่งมานะครับ นะฮะก้านแท้เดี๋ยวเราจะล้างและประกอบให้พร้อมใช้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับตู่เชียงใหม่นะครับรับจบทุกอาการเครื่องตัดหญ้า ฮอนด้า สี่ จังหวะต้องนึกถึงร้านตู่บริการ skill ดีๆมีให้เสมอนะครับกดไลค์กดแชร์ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ